โอ้ อีก1 กิโลครับบ่ไกลครับ นะครับโอ้เห็นแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้กสิพาปั่นจักรยาน ไปวัดภูเขาเงินนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ตอนนี้ก็ท่านได้แจ้งแล้วครับ ครับ6 โมงเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง แต่สิพาปั่นจักรยานไปวัดภูเขาเงินนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยว ผมสิพาปั่นไปแล้วก็ สิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ครับบรรยากาศตอนเช้าตอนหนาวๆครับพ่อแม่พี่น้อง ลมแห้งนะครับ พระอาทิตย์กับท่านได้ขึ้นเลยนะครับ ลมแห้งแน่จังหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไปกันต่อครับ นี่ครับทางเขาครับ ครับ ผู้ นะครับ รอบๆก็มีแต่ป่านะครับทางมาทางค่อนข้างดีครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ มันไปเรื่อยครับ บรรยากาศรอบๆครับ หนาวนะครับมื้อนี้ นะครับปั่นขึ้นภูสองการปั่นขึ้นเนินสองเนินนะครับก็ บ่ได้ปั่นโดนครับ หอบเลยครับ ลมค่อนข้างแห้งครับมื้อนี้ อีกจักโลครับ กำลังเห็นป้ายครับ โอ้ อีก1 กิโลครับบ่ไกลครับ นะครับโอ้เห็นแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ เห็นยอดป่ะครับ โอ้ทางค่อนข้างงามครับ สวยงามเลยครับทางมา ผมมาแต่เช้าเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศรอบๆครับ อันนี้เป็นที่พักสงฆ์ครับ เราจะปั่นไปเรื่อยครับ บอกว่ามีแนวถือกล่องนะมันสั่นแน่ ครับ อยากมั่วๆหน่อยด้วยครับ ตอนเช้าๆนะครับเนาะ ครับ เราจะไป จอดจักรยานไว้ไกลครับ นี่ครับ ฮอดแล้วครับ บริเวณรอบๆนะครับ ครับผมเอาจักรยาน ครับแล้วสิย่างขึ้นไป นะครับไปด้านบนนะครับก็ค่อนข้างสูงนะครับ วัด พระธาตุภูเขาเงินครับ ตำบลเจียดครับอำเภอเขมราฐนะครับเนาะจังหวัดอุบลราชธานีครับ นะครับทางมาบริเวณก็จะเป็นภูนะครับ เดี๋ยวเราสิขึ้นไปเทิงกันครับ แต่สั้นๆเลยครับบ่ได้เอาขาตั้งกล่องมานะครับ นี่นะครับทางขึ้น นะครับเนาะ ครับก็สิมีพระสงฆ์เพิ่นอยู่นะครับ พูนครับยอดยังสูงพุ่นครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งแผนที่กันครับ ครับ วัดพระธาตุภูเขาเงินครับ นะครับ อยู่สูงนะครับนี่บริเวณรอบๆครับ ทางขึ้นนะครับ ไปบูชาดอกไม้มาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ข้างบนกันนะครับ ไปเลยครับ ครับบริเวณรอบๆนะครับย่างขึ้นไปข้างบน นะครับ อากาศค่อนข้างหนาวนะครับมื้อนี้ นะครับ เราจะไปนมัสการกันนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับ นะครับ ตอนนี้ก็เวลา 6:30 นะครับพ่อพี่น้องใส่เวลาปั่นประมาณ20 นาทีนะครับมาถึงสถานที่นะครับ เสียงหอบแล้วครับพ่อพี่น้องแล้วจะขึ้นไปต่อนะครับ ครับ ขั้นตอนครับ ถึงพื้นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต กราบเพิ่นก่อนนะครับพ่อพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งนะครับ นะครับพ่อพี่น้องเฮาก็นมัสการเรียบร้อยนะครับ พระธาตุนะครับภูเขาเงินนะครับ สูงครับพ่อพี่น้อง ครับแล้วมาเบิ่งทางข้างครับ นะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ นะครับ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะตีของก่อนนะครับก่อนลงไปนะครับ ทักสามเถื่อ ครับตีละข้างนะครับ ครับ เราสิเดินลงไปข้างล่างนะครับ ครับบรรยากาศรอบๆครับ โอ้บรรยากาศดีครับ นะครับนี่ก็ เป็นจุดสูงสุดของพระธาตุนะครับที่ผมยืนอยู่นะครับผมขึ้นมานมัสการนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศรอบๆมาพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวสิลงไปข้างล่างกันนะครับ สั้นเลยครับ ครับถึงข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับมีบริเวณนะครับ ไป วัดภูเขาเงินครับ สวัสดีครับ <laughs> ครับปั่นจักรยานออกกำลังกายครับก็เลยมา ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยด้วยครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ครับ ถึงด้านล่างเรียบร้อยนะครับถนนของข้านดีนะครับมานะครับมากะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมานมัสการพระธาตุภูเขาเงินได้นะครับ ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับนะครับ อ่ะไปครับ ผมก็สิปั่นจักรยาน ไปต่อนะครับ นะครับพ่อพี่น้องผมก็ต้องปั่นจักรยานกลับ แล้วนะครับ รับคลิปนี้ผมก็ต้องลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมมาแวะมาเที่ยวมานมัสการพระธาตุภูเขาเงินกันด้วยนะครับ อยู่ที่ตำบลเจียด อำเภอ เขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ